สนับสนุนโดย สินเชื่อธนาคารออมสิน สนับสนุนโดย น้ำผึ้งเวชพงศ์
เอ๊
เอ๊
ะ
Good mood good vibe
ส่งท้ายปีที่บางแสนพัทยาค่ะ จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นเทศกาลแห่งความสุขเนอะไปไหนก็จะแบบมีแต่รอยยิ้มนะคะ
ครับ
เราก็เลยอยากจะมอบของขวัญค่ะให้คุณผู้ชมนะคะ ด้วยอาหารอร่อยๆแล้วก็คาเฟ่สวยๆเอาไว้ฉลองกันค่ะ
เย้แล้วจะบอกว่าตอนนี้ที่บางแสนนะครับเขามีคาเฟ่แบบเหมือนสวยๆแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก
เริ่มที่แรกเลยนะคะ กับคาเฟ่ที่โด่งดังในโซเชียลมากๆเลยค่ะที่ Peeps Breakfast and Bar ค่ะบรรยากาศทะเลสวยๆแบบนี้เลย
ครับ โอ้ดีมากนะมาชวนกันหน่อยเอ้ย โอ้โหอาหารดูน่ากินมากแต่ขอพูดถึงร้านก่อนนิดนึงครับเพราะว่าร้านเนี่ยเขาจะมีการตกแต่งแบบเหมือนแบบดูแล้วมันสบายตานะสามารถถ่ายรูปมาสวยมากเขาเรียกว่าเป็นแบบสไตล์mid
ค่ะ อ่า
century modern คือจะมีแบบซุ้มโค้งอะไรเงี้ยแล้วพอมองผ่านซุ้มโค้งไปเราจะเห็นอะไรครับต้นมะพร้าวแล้วก็ทะเลสวยงามมาก
อืม อ่า ต้นมะพร้า ว เนาะ
ของผมก่อนเลยดีกว่าครับของผมนี่ Sausage Onion Jam Toast นั่นเองครับตัว toast นี่เขาจะเป็นแบบใช้แป้ง
อืม
เป็นแป้ง sourdough ครับแล้วก็จะมีแยมที่เป็นแยม
ค่ะ
onion แยมหัวหอมนะครับแล้วไส้กรอกเป็นไส้กรอกโชริโซ่
อืม
โชริโซ่ก็จะเป็นไส้กรอกที่จะมีรสชาติแบบเผ็ดๆจัดจ้าน spicy ขึ้นมาหน่อย
อา
พอแป้งเป็นแป้ง sourdough มันจะมีความแบบเหมือนแบบหนึบๆนุ่มๆอ่ะแล้วมันทานกับไส้กรอกที่มันจะมีรสเผ็ดนิดนึงตัวแบบ onion ที่มันเป็นแบบเหมือนแจมอะครับมันก็เข้ากันได้ดีมากเลย
ส่วนของจอยนะคะเป็นอาหารเช้าที่ดูเป็นแบบผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงค่ะเป็น
ครับ ไหนฮะ
Caesar Salad ไก่เหลือง
ไก่เหลืองด้วย
เออคือแน่นอนว่าถ้าเกิดพูดถึงบางแสนทุกคนก็ต้องนึกถึงไก่เหลืองใช่ไหมคะเขาก็เลยเอามาแบบประยุกต์ทานกับซีซ่าค่ะแต่ว่าไก่เหลืองของเขาเนี่ยเขาใช้วิธีการซูวีเนอะทำให้เนื้อไก่เนี่ยมีความฉ่ำนุ่ม
ครับ อ่า ครับ
บางแสนต้องไก่เหลืองเนาะ
ไก่เหลืองก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นของคู่กันกับบางแสนเลยอ่ะ
เนาะ ซีซ่าไก่เหลืองค่ะจะบอกว่าไก่เหลืองเขานุ่มมากจริงๆนะคะแล้วก็รสชาติแบบกำลังดีอีกหนึ่งเมนูนะคะดูของผู้หญิงสวยมากเลยดูดิอันนี้ก็แบบเบาๆเลยนะคะเป็นแซลมอนโปเกโบค่ะ
อู้ดี ครับ เฮ้ยอันนี้คือน่ากินมากๆเขาเป็นแบบพาสต้าเย็นนะครับแล้วก็เขาจะทานคู่กับปลาที่เป็นปลาไทยเขาจะดีลกับประมงที่นี่เลยครับว่าวันไหนได้ปลาอะไรก็จะเป็นปลานั้นซึ่งวันนี้เป็นปลาโฉมงาม
จริง อืม โอ้ย
เหมาะกับคุณเลย
อุ๊ยอุ๊ยบ้า
โอ้เออครับ
<chuckles>
เขาจะมีซอสพอนสึมาให้ด้วยนะครับซึ่งซอสพอนสึเนี่ยมันจะมีกลิ่นของแบบทรัฟเฟิลแล้วก็มีกลิ่นของส้มยูสุด้วยเพราะฉะนั้นต้องเทให้หมดเพราะว่าตัวทรัฟเฟิลตัวอะไรจะอยู่ด้านล่าง
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ยเป็นสองกลิ่นที่เราชอบทั้งคู่เลยอะ
ตัวซอสพอนสึมันอร่อยแล้วมันเข้ากับเส้นได้ดีมากเส้นมันจะหนึบๆนุ่มๆแล้วแบบเหมือนทานแล้วมันโอ้โหลงตัวมาก
ค่ะ มาถึงจานกลางตอนนี้บ้างค่ะเป็น
ครับ
chicken waffle นะคะก็คือแบบว่าไก่เขาดูกรอบมากเลยเนาะ
อือฮึ อืม ไก่เขาแบบเหมือนทอดมากำลังดีมากครับเนื้อมันแบบกรอบนอกแล้วก็นุ่มในจริงๆแล้วพอมันมีแบบความแบบหวานหอมของน้ำผึ้งเข้าไป
ค่ะ
มันลงตัวมากทานกับวาฟเฟิลแป้งเขาก็ดีมากผสมแป้งมันจะมีกลิ่นแบบวานิลานิดๆนะครับแล้วมันแบบโอ้โหมันดีมากลงตัว
วานิลา จริงๆเป็นเมนูที่แบบดีมากเลยอะเต๋อเราว่า
ครับ
เราควรจะไปถ่าย TikTok เมนูนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังๆบ่อยเหมือนกันนะกับการที่คุณไปเที่ยวไปเอาสูตรคนนู้นคนนี้คนนี้
ไม่เราอยากแชร์ให้คุณผู้ชมได้รู้สูตรด้วย
อ๋อดีดีอันนี้ถือเป็นเรื่องดี
และคุณหมูนะคะวันนี้ค่ะก็จะมาแจกสูตร
ครับ
Waffle Chicken ให้กับพวกเราได้ทำตามกันค่ะ
เย
ขอบคุณนะคะ
้
ครับ
เริ่มจากอะไรดีคะ
ครับ
เริ่มจากเทแป้งวาฟเฟิลทั้งนี้ก่อนนะครับ
แค่ได้กลิ่นเนยก็หอมแล้วอะ
หอม
แป้งตัวนี้เรามีส่วนผสมหลายอย่างครับมีทั้งไข่ขาวไข่แดงครับผม
อ๋อครับ
แล้วก็มีเป็นวานิลาด้วยครับ
แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ซื้อแบบสำเร็จรูปได้
คุณผู้ช่วยเหนื่อยไหมฮะเนี่ยเอาจริงๆคุณเห็นผมเห็นคุณแบบโอ้โหวุ่นวายทำนู่นทำนี่
<laughs> ก็คือแบบให้กำลังใจคุณหมูอยู่ข้างๆ
ฮะ คุณยืนเหมือนเทพีเสรีภาพตอนนี้
ระหว่างเรารอวาฟเฟิลสุกใช่ไหมคะเราก็จะมาทำซอสไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
เริ่มจากยังไงดีคะ
ผู้ช่วย ต้องสอนก่อน
ก็เดี๋ยวคุณจอยใช้น้ำผึ้งเวชพงศ์นะครับ 2ช้อนโต๊ะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะนี่ค่ะอุ้ย2
เนี่ย คุณหกไปแล้วฮะ
ช้อนโต๊ะนะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นตัว maple syrup 1ช้อนโต๊ะครับ
ค่ะ
ต่อมาเป็นตัว vanilla bean paste ครับ
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็คนให้เข้ากันได้เลยครับ
ค่ะคือจอยชอบกลิ่นหอมของน้ำผึ้งเวชพงษ์มากเลยนะคะเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติค่ะ
ครับ อืม
เวลาผสมอาหารนะคะก็จะให้กลิ่นที่หอมหวานของน้ำผึ้งค่ะแล้วก็รสชาติที่หวานละมุนกลมกล่อมนะคะจะบอกว่า
อืม
จอยมีน้ำผึ้งเวชพงษ์ติดบ้านไปเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะทำเมนูอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยก็แบบอร่อยแน่นอน
จริงๆเราแนะนำว่าวันหยุดยาวแบบนี้นะครับใครที่แบบเหมือนแบบมีแบบแก๊งเพื่อนๆหรือว่าแบบทำปาร์ตี้กันก็สามารถทำเมนูนี้ได้เพราะว่าก็ทำง่ายด้วยไม่ยาก
ค่ะ
ถ้าคุณจอยทำได้ทุกคนทำได้
เราเป็นคนมีฝีมือนะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็จะมีขูดตัวเปลือกผิวส้มลงไปในตัวซอสนะครับเพื่อให้กลิ่นมีความแบบเป็นหอมส้มหอมอโร
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
มาอย่างเงี้ยครับ
เลยนะคะ
ปกติแล้วถ้าสมมติเราทำเองคนเดียวเงี้ยครับกับมีผู้ช่วยอะไรอะไรมันสะดวกแล้วเร็วกว่า
มีผู้ช่วยเนอะ
มีผู้ช่วยดีกว่าครับผม
แล้วฮะอ๋อครับ
<laughs> ใช่
คุณหมู
คิดนานนะครับ คุณหมูคิดนานอยู่นะ
อยู่เป็น แล้วอย่างไก่ทอดของทางร้านล่ะคะเรามีแบบเทคนิคพิเศษยังไงคะมันดูกรอบมากเลยอะ
อ่า
อืม
ใช่ครับเราก็จะมีสูตรหมักของที่ร้านเนี่ยแหละครับคือเราอยากทำให้มันออกมามีความกรอบครับแล้วข้างในมีความยังฉ่ำอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
นี
โอ้
นี่เรียบร้อยแล้วครับเมนู
่
chicken waffle ของทางร้านครับผม
โอ้ยหอมน่าทานมากค่ะ
โห ไปแล้วนะ
ไปเลยค่ะคุณลูกค้า
โอ้ โหนี่ อืม อืม
อืม
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
คุณ เนาะอยากให้คุณผู้ชมลองมาชิม
อืม
ให้คุณหมูฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ
อืมครับผม
ถ้าใครแวะมาบางแสนนะครับหรือว่าปีใหม่นี้ไม่มีที่เที่ยวนะครับ
ครับ
แวะมาที่ร้าน Peeps Breakfast and Bar ได้นะครับอยู่ตรงหาดวอนนภานะครับตรงบางแสนล่างนะครับผมหน้าโรงแรมลาพลาย่าครับผม
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
อ๋อเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เปิด7โมงถึงเที่ยงคืนเลยครับ
โอ
โอ
ผม
้
้
ใช่
คือจะอยากจะถ่าย TikTok ทำแบบไก่ทอดให้มันได้กรอบๆแบบเนี้ย
ได้เลยครับ
ขอเข้าไปถ่ายในครัวได้ไหมคะเดี๋ยวเต๋อไปถ่ายให้หน่อยนะ
ได้เลยครับ
คุณรู้จักพวกแก๊งตกทองไหม นี่
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
โอ้ยดีไหมคะ
เดเด บิดอีกบิดอีก LS
โอ้บิดเป็นเกลียวแล้ว คือแบบว่าเรามาอยู่แบบได้วิวมุมสูงของพัทยาแบบนี้เลยนะ และที่สำคัญค่ะตรงนี้นะคะเขาเป็นมุม signature เลยค่ะของโรงแรม
ครับ
Brighton Grand Hotel พัทยา คือเห็นไหมมีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งวิวมุมสูง คือมันต้องได้รูปปังๆลงโซเชียลอ่ะ
ตรงนี้คือพาโนรามานะแล้วถ้าวันไหนอากาศดีๆนะคุณเห็นไปถึงแหลมฉบังเลยนะ
โอ
แต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุดของที่สุดนะครับ
้ คะ
ที่สุดของที่สุดคือแสงเย็นตอนพระอาทิตย์ตกคุณเอ้ยมันโรแมนติกมากเหมือนแบบเหมือนหนังรักเอางี้เดี๋ยวผมไปรอคุณที่ห้องอาหารก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าปล่อยคุณถ่ายรูปต่อไปนี่เผลอๆนั่งถึงเย็นอาหารเย็นหมดแล้ว
แต่ว่าเราไปด้วยดีกว่าเพราะตอนนี้เราเปียกแล้ว
ใช่แล้วคุณเอาผ้าไปตากด้วยจุ่มน้ำเละเทะไปหมด
เนี่ยคือตอนนี้ชุดเราคือเปียกพร้อมลงน้ำแล้วอะ
อ่ะไปคุณจอยไป
เฮ้ย
โอ้โหน่าทานมาก
วิอาหารแบบดี
โอ้โหมีเบอร์เกอร์ด้วยขอบคุณครับคือจะบอกว่าอาหารดูดีมากๆและที่ดูดียิ่งกว่าอาหารครับ
ขอบคุณนะคะ จริง เอ้ยบ้าเขิน
คือการตกแต่งของร้านโอ้โหดูร้านเขาตกแต่งออกมาเป็นสไตล์แบบเหมือนแบบมีความเป็นแบบ contemporary นะฮะแล้วก็มีให้ธีมเดียวกันกับเป็นแบบ
อ่า
ocean เหมือนกับธีมของโรงแรมเลย
ค่ะ
สวยงามมากเป็นสีเขียวอ่อนๆแล้วก็มองแล้วสบายตา
โอ้ยและสิ่งที่ดูดีที่สุดก็คือ
อาหารที่ดูดีมากๆแล้วก็น่าทานสุดๆเลย
<laughs> อ่า ด้วยความที่เขาอะค่ะจะอยู่ใกล้กับตลาดร่มโพใช่ไหมคะเขาก็จะได้ซีฟู้ดสดๆค่ะจากชาวประมงเลยนะคะเป็นการอุดหนุนทั้งชาวประมงด้วยนะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานของที่สดใหม่ด้วยค่ะซึ่งสไตล์อาหารของเขานะคะก็จะเป็นแบบฟิวชั่นมีทั้งไทยแล้วก็ตะวันตกเลยค่ะ
อืม ครับ ฮะ อืม อืม ครับ อ่ะมาเริ่มที่เมนูตรงหน้าผมดีกว่านะครับอันนี้เป็น Seafood Cream Soup นั่นเองครับเขาจะมาเป็นรูปแบบเป็นชามเป็นขนมปังนะ
อืม ค่ะ
ดูน่าทานมากนี
เนาะ
่
จะได้ทานซุปกับขนมปังไปเลยอ่ะน่ากิน
โอ้โหนี่คุณดู น่ากินมากข้างในก็จะเป็นซีฟู้ดนะครับเยอะแยะเลยเชฟเขาแนะนำว่าให้เติมพริกไทยดำป่นไร่ทิพย์เข้าไปนะครับจะเพิ่มความเผ็ดร้อนแล้วก็ความกลมกล่อมให้กับครีมซุปนี้ด้วย
ค่ะคือซุปมันต้องใส่แบบพริกไทยเยอะๆเนาะเวลาซดแล้วมันจะแบบ
โอ้โหคุณนี่ไง
สดชื่น วู้
ใส่เข้าไปเลย
เฮ้ยมาแล้ว
นี่ <laughs> ตายแล้วนี่เอาให้มันเผ็ดร้อนกลมกล่อมไปเลย
สุดยอด โห อ่ะของคุณเป็นแบบว่าเริ่มจากซุปนะคะ
ครับ
อันนี้ขอเริ่มจาก
ฮะ
Penne Tom Kha Kung นะคะ ก็คือเขาเป็นแบบครีมซอสที่แบบน่าทานมากเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องขอเพิ่มพริกไทยด้วยเชฟไม่ต้องบอก แต่ว่าจอยชอบ
ฮะ อืม
เออเพราะว่า มันจะมีเพิ่มความแบบทั้งความหอมเนาะแล้วก็รสชาติที่อร่อยมากขึ้นค่ะ
อือหือ
เนี่ย
ดีมาก รสชาติกลมกล่อมแล้วก็เผ็ดร้อนจริง
อืมต้มข่าเขาอะค่ะจะแบบรสชาติแบบมีความนัวๆนะ
ครับ อืม
คือแบบไม่ได้จัดจ้านแต่มีความเป็นครีมครีมแต่มีความเป็นต้มข่าแล้วก็พอมีพริกไทยอะแต่ว่ามันเสริมรสแบบดันขึ้นไปให้หอมแล้วก็อร่อยมากขึ้น
อืม อืม อืมนี่ครับเป็นสปาเกตตี้เส้นดำแกงคั่วใบชะพูปลาหมึกคือแค่ความเป็นสปาเกตตี้เส้นดำนี่ก็แบบเหมือนแบบน่าทานแล้วคุณดูดิดูเส้นมันแล้วก็คือพวกแกงคั่วนี่คือเคลือบเส้นเลยนะ
เนาะ
สวยงามแล้วก็ปลาหมึกมาชิ้นใหญ่ๆเลยนี่
อืม
แซ่บเลยคือเผ็ดเลย
เอ้ย
เผ็ดเลยคือรสชาติเป็นแกงคั่วแบบเหมือนแบบเผ็ดเลยอ่ะจี๊ดจ๊าดเลยอ่ะ
แบบไทยๆเลยใช่ไหม
เผ็ดไทยเลย
ขอมาทางนี้บ้างนะคะเป็นแบบว่าปลาหมึกต้มน้ำดำค่ะ
ครับ อืม
คือเขาจะใช้เป็นแบบหมึกกระตอยนะคะเพราะว่าเวลามาต้มอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีความหวานของน้ำซุปอะแล้วก็อันนี้คือไทยๆเลยอะดูดิแต่แบบน่าทานมากเลย
ครับ อืม อ๋อเหรอ อ๋อนี่คือซดได้เลยเหรอ
สดได้เลย
คุณปลาหมึกไปแล้วผมมานี่ดีกว่าปลาแซลมอนนะครับเป็น
ค่ะ
สเต็กแซลมอนแล้วก็ white wine sauce นะครับ
อืม
ดูน่าทานมากคือเขาจัดจานมาแบบน่ากินมากเลยนะ
จริงมาที่ปลากระพงฝั่งนี้บ้างค่ะก็เป็นเบอร์เกอร์บีทรูทค่ะคือตัวแป้งขนมปังอ่ะคุณเขามีส่วนผสมของบีทรูทด้วยนะคะถึงได้เป็นสีแบบอย่างเงี้ยสีแดงๆน่ารักแล้วก็ปลากระพงเขาก็จะทอดมาแบบกำลังแบบกรอบๆค่ะแล้วก็จะเป็นซอสแบบซอสทาท่าครีมชีสมันก็คือเข้ากับปลาอยู่แล้ว
โอ้โห ใหญ่มาก ครับ อืม อืม อันนี้ที่เครื่องดื่มที่ผมสั่งมานะครับของผมเป็น Wan-Warn of Brighton นะครับส่วนของคุณจอยเนี่ยเป็น
ค่ะ
Brighton Sunset ก็จะเป็นแบบ base เป็นสตรอเบอรี่ส่วนของผมเป็นแอปเปิลนั่นเองครับอร่อยมากสดชื่น
ใช่ค่ะ อันนี้คือแบบว่านอกจากอร่อยแล้วสวยงามนะถ่ายรูปน่าจะดีอันนี้อืม
เออเนาะ ฉีดยาได้เมื่อกี้มีการฉีดยาเกิดขึ้นนี่ คุณนางพยาบาลสาว นี่ <laughs>
จะบอกว่าแบบ happy มากๆเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมค่ะมาทานอาหารอร่อยๆนะคะแล้วก็บรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยค่ะที่
จริง ครับ
Beyond the Sea นะคะอยู่ในโรงแรมค่ะ Brighton Grand Hotel พัทยานะคะก็จะอยู่ที่พัทยาเหนือค่ะระหว่างซอยนาเกลือ
ครับ
23 กับ 25 นะคะเปิดทุกวันเลยค่ะจนถึง
อืม
5 ทุ่มค่ะ
ซึ่งโอ้โหทริปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Brighton Grand Hotel พัทยามากๆเลยเขาเหมือนให้ห้องพักให้เรากับทีมงานที่แบบดีมากๆแล้วก็ห้องพักแต่ละห้องนี้เขาจะมีหลายแบบมีหลาย
อืม
type ด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกับครบครันมีกิจกรรมด้วยมีสระว่ายน้ำมีโอ้โหเยอะแยะมาก
มีอีกหนึ่งอย่างที่คุณยังไม่รู้ค่ะ
อะไรครับ
ที่นี่เขามีสปาด้วย
เอามีสปาด้วย
โอ้โหไปนวดมาแล้วคือจะบอกว่ามันดีมากๆเลยแบบคุณไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าจองให้คุณแล้ว
นี่คุณจองให้แล้วด้วยเหรอ
เป็นของขวัญปีใหม่เออบอกเขาจัดไปหนักๆเลยให้คุณเต๋อ
จริงไหมเนี่ย แล้ว ก็คือปวดเส้นข้ามปีกันไป
ไม่คุณจะหายคลายสบายเลย
สนุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
สูตรขนมเส้น100 ปีจากคุณย่าน้ำยากะทิสูตรเข้มข้น วัตถุดิบสดใหม่ต้องที่ขนมเส้นคุณย่าค่ะ จุดเริ่มต้นคือคุณย่าค่ะ ขายขนมเส้นหาบเร่มาก่อน สูตรของเราเนี่ยถ้านับรวมจนถึงรุ่นเราเนี่ยก็จะประมาณ100 ปี เราดิววัตถุดิบจากทางประมงพื้นบ้านนะคะ มีปูแกะ มีกั้ง ตัวปลาที่เราใช้ก็คือจะเป็นจากพื้นบ้านหมดเลย คือสูตรของคุณย่าค่ะ มันจะมีความเข้มข้น 1 หม้อเนี่ยเราใช้เวลาเคี่ยว 3 ชั่วโมง จะต้องมีคนคนตัวน้ำยาตลอดเวลาของย่าเนี่ยเขาจะไม่ห่วงเครื่องเลย ก็คือจะใส่เต็มที่ อันนี้จะเป็นตู้ผักนะคะ ขนมจีนที่อร่อยก็คือจะต้องทานกับผักสดของทางร้านเราอะค่ะ จะมีผักหลากหลายชนิด มีถั่วฝักยาวกะหล่ำปีซอย ผักกาดดองมะระ แล้วก็ผักต้ม ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฮไลท์ของเราที่ลูกค้าหยิบบ่อยมากที่สุดเลย ก็คือจะเป็นไชโป๊ยำ อันนี้จะเป็นโซนน้ำยาของทั้ง 8 หม้อของเรานะคะ ก็คือจะมีตัวเด็ดๆที่อยากแนะนำเลย คือ อันนี้จะเป็นน้ำยาปักใต้นะคะ เครื่องแกงเรามาจากภาคใต้เลยโดยตรงค่ะ อันนี้ค่ะจะเป็นน้ำยากะทิ จะมีขาไก่ที่เปื่อยแล้วก็ละลายในปาก สูตรนี้ค่ะ คือเราต้องเคี่ยวนานถึง 3 ชั่วโมง อันนี้จะเป็นน้ำยากะทิปูนะคะ จะมีปูก้อน ปูก้าม กั้ง ท็อปปิ้งเนี่ยลูกค้าเลือกใส่ได้เลย มีไข่ปูด้วย น้ำยาอื่นๆ เราก็จะมีแกงเขียวหวาน น้ำเงี้ยว แกงไตปลา น้ำพริกถั่วโบราณ เป็นสูตรโบราณของคุณย่าที่ขายคู่กับน้ำยากะทิ ไฮไลท์ด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวขนมจีน ขนมเส้นนะคะ บีบสดๆ เราทำใหม่จานต่อจาน ลูกค้าจะได้ทานขนมจีนที่มันใหม่
มาปิดท้ายความอร่อยกันแบบนี้เลยนะคะกับปี
ครับ
2566 ค่ะ ที่ร้านขนมเส้นคุณย่านะคะจะบอกว่าเป็นร้านที่แบบโด่งดังมากๆเลยนะคะของพัทยาคือถ้าเกิดมาเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับอืม อืม
หรือวันหยุดนี่โอ้โหคนแน่นเต็มร้านเลย
ครับ อันนี้ครับเมนูขนมเส้นครับอันนี้สั่งมาเป็นแบบ half half เราจะได้ไม่ต้องตีกันไหนๆก็จะข้ามปีกันแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ผมเลือกมาคือเป็นน้ำยาปูนะครับเขาจะเอาเครื่องแกงนะครับไปโขลกกับปลานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปเคี่ยวกับกะทินานถึง3ชั่วโมงเลยแล้วก็ใส่เป็นกรรเชียงปูลงไปด้วย
โอ้ แต่ว่าจอยชอบแบบว่า feel น้ำยาใต้แบบนี้มากเลยอะแล้วคุณดูดิเขาใส่มานะคะแบบไข่ปูกับกั้งมาแบบ3-4 ตัวดูกั้ง
ขอโทษนะ โอ้โหนี่ คือเขาไม่ห่วงเครื่องเลยนะเนี่ยดูปูเนื้อปูก็แน่นๆอุ้ยก้างอุ้ยก้างตัวใหญ่มาก
นี่ดูดิ ไงคะ
เครื่องแกงเขาแบบถึงมากนะครับถึงเครื่องมากแล้วก็เนื้อปูนี่คือสดมาก
อุ๊ยน้ำยาใต้ดีมากเลยอะแต่จะบอกว่ารสชาติเขาแซ่บมากนะ
อันนี้คือหมี่กระเฉดกุ้งปูนะครับคือ เวลาที่เขาผัดเนี่ยเขาจะมีแบบพริก3ชนิดนะมาปั่นรวมกัน
อืม
จากนั้นก็ใช้มันกุ้งเข้าไปผัดด้วยมันจะมีความหอมมีความมันมีความนัวซึ่งแบบลงตัวมากเผ็ดจัดจ้านเลยนะ
อืม
รสชาติแบบดีมากคือแบบรสชาติต่างๆมันเข้าเส้นเลยอ่ะ
อืม
โอ้แล้วมันเผ็ดเลยเผ็ดแบบอร่อยอ่ะ
เขาไม่ได้มีแค่แบบขนมจีนอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขามีแบบเป็นเมนูตามสั่งด้วยอย่างนี้เป็นยำอัญชันทอดกุ้งสดนะคะหรือว่าใครอยากทานข้าวก็คือนี่เลยค่ะเป็นข้าวผัดทะเลทะเลมาแบบว่าสุดๆเลยอะทั้งกั้งทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกคือมาแบบตัวใหญ่มาก
นอกจากนั้นเขามีทอดมันด้วยทอดมันก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดของเขาเหมือนกันผมดีมากคือมันมีความหนุบมีความแบบ
อืม
texture มันดีมากครับคือเขาจะเป็นทอดมันปูนะครับคือจะใช้แบบเหมือนปลากายเนี่ยผสมเนื้อปูเข้าไปด้วยเลยคือขนมจีนของเขาเนี่ยสามารถทานได้กับแบบโหทุกอย่างเลยอะแล้วมันเข้าแล้วมันลงตัวกันมากทานกับทอดมันก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืมไก่ทอดก็ได้หรือว่าห่อหมกนี่ค่ะเป็นแบบว่า ห่อหมกใบเหลียงนะ
นะคุณ
นี่ห่อหมกคุณดูดิ
โหนี่โอ้มาเท็กโอ้ดีเนาะ
น่าทานมากห่อหมกใบเหลียงเนี่ยทานกับเส้นขนมจีนดีเลย
โอ้โห เอาไป
อืม
โอ้คุณจอยครับเป็นการทานอาหารส่งท้ายปีที่แบบ happy แล้วก็ฟินสุดๆเลยคือผมบอกได้อย่างเต็มปากเลยว่านี่จะเป็นร้านขนมจีนที่จะอยู่ใน list ผมแน่นอนที่ใครมาถามว่าร้านไหนอร่อยร้านนี้ต้องมีอยู่ใน list
จริงอยู่ใน list จอยด้วย
คือเด็ด เด็ดมาก
ค่ะอยากให้คุณผู้ชมมาชิมนะคะ
ครับ
อร่อยมากทุกเมนูจริงๆเลยนะคะที่ร้านขนมเส้นคุณย่านะคะร้านเขาจะอยู่ห่างจากตลาดลานโพนาเกลือนะคะประมาณ10นาทีค่ะร้านเปิดตั้งแต่
อืม
8:30 นจนถึง 4 โมงเย็นหยุดทุกวันพุธนะคะก็
อืม อืม ครับ
เรียกว่าเป็นร้านที่อร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะมาตามรอยเราสองคนได้นะคะทั้งทริปบางแสนแล้วก็พัทยานะคือที่เที่ยวก็สวยอาหารก็อร่อยอร่อยค่ะ
อืมครับ มาเถอะ ครับ อืม
ปีที่ผ่านมาแขกรับเชิญเราปังปังมาก
เออคือจะบอกว่าความประทับใจนะคือแต่ละคนอ่ะคือมีความน่ารักแล้วก็ให้เราได้สัมผัสเขาอะถึงมุมมองที่เราไม่เคยเจอเขาเราจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเขามีมุมน่ารักน่ารักแบบเนี้ยคือทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยอะ
อืม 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 แต่ละคนน่ารักมากจริงใช่พอมาทานข้าวด้วยกันมันให้ความรู้สึกเหมือนเราพบปะเหมือนทำความรู้จักกันแล้วมันแบบสนุกมากเลยนะ
แล้วก็เป็นกันเอง มันจะสนิทกันได้เร็วนะเวลาที่เราได้แบบทานอาหารร่วมกับใครอะ
เออ แต่ผมทานอาหารกับคุณไปแล้วมันเหมือนห่างเหินไปเรื่อยๆนะ
<laughs> อันนั้นตีกันมากกว่าแย่งกันบ้างอะไรบ้าง
ปีใหม่นี้ก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะครับที่ติดตามเปรี้ยวปากไม่ว่าจะเพิ่งมาติดตามหรือว่าติดตามมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เปรี้ยวปากเราจะนำของขวัญที่ดีคือนำอาหารอร่อยๆ
ค่ะ อ่า
มาบอกต่อนำที่เที่ยวดีๆให้ชิลๆกันไปอย่างนี้เรื่อยๆต่อไปแน่นอนนะครับ
ค่ะ เนาะเราขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะที่ติดตามเรามาตลอด 20 ปี ถ้าเกิดว่าไม่มีคนดูนะคะคงไม่มีเราสองคนที่อยู่หน้าจอเปรี้ยวปากแบบนี้นะคะแล้วก็ปีใหม่ๆนะมันก็จะมีช่องทางออนไลน์นะคะของเปรี้ยวปากยังไงฝากไว้ทุกช่องทางเลยค่ะ
ครับ ใช่ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าวันเสาร์ 7:25 น.เหมือนเดิมครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา
สัปดาห์หน้าเปรี้ยวปากพาไหว้ศาลหลักเมืองรับปีใหม่ แล้วไปกินร้านลับที่ท่าเตียน ปิดท้ายปูม้านึ่งสดๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ มาปังรับปีมะโรงไปด้วยกันนะคะ